กลับเข้าสู่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะทุกร้อนของพี่น้องประชาชนมีหลากหลายทีเดียวนะฮะแต่ว่าณตอนนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็เป็นทุกข์ร้อนนะฮะของคุณป้าท่านหนึ่งค่ะบอกว่าซื้อของนะฮะอยากจะได้ของมาใช้แต่กลับกลายเป็นได้โจรมาแทนนะคะเรื่องราวเป็นยังไงนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะคุณณัชพรสอนสุภาพเป็นผู้เสียหายนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับท่านพันตำรวจโทประวิทย์ วงษ์เกษมนะฮะรองผู้กำกับการนะฮะกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะฮะกอง2นะฮะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ นะฮะถามคุณป้าณัชพร
ค่ะ
ซื้อของนี่ซื้ออะไรคะคุณป้าคะ
ซื้อผ้าปูที่นอนก็ไม่ได้โอนเงินไปก็บล็อกผ้าปูที่นอน400กว่า
อ๋อ เท่าไหร่คะ แล้วได้อะไรมาคะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ ซื้อน้ำหอม490ให้เกลือขัดผิว
อ๋อ ซื้อน้ำหอมได้เกลือขัดผิว
ค่ะ
อ๋อ
490
ค่ะเจ้าเดิมไหมเจ้าเดิมไหมหรือว่า
แล้วก็ ไม่คนละเจ้า
อ๋อแสดงว่าโดนหลายครั้งแล้วซื้อของไม่ตรงปก
หลายรอบเลย ค่ะ
ซื้อของไม่ได้ของ
แล้วก็ ซื้อเสื้อแจ็คเก็ตได้เสื้อสุนัขตัวน้อย
นี่คือประสบการณ์ในการซื้อของ
ๆค่ะหลายรอบมากจนมันหลายพันแล้วคราวนี้ลงทุน
แล้ว
10,000ก็ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนลงทุน10,000นี่ไปลงทุนได้ยังไง
ลงทุนอะไรนะไอ้บิตคอยอะไรเขา
แล้วไปเจอคนชวนลงทุนได้ยังไงคะ
ก็เจอในเฟซค่ะก็เฟซไปเฟซ add ไป add มา
ในเฟซเขาเขียนว่าอะไรคะตอนที่คุณป้า
ที่บอกว่าเดี๋ยวลงทุนนี่จะได้หลักทรัพย์คืนอะไรเงี้ยก็ลงทุนไป
ชวนลงทุนผลกำไรงาม
ก็ไม่ได้ก็เลยเลิกคราวนี้แบบหลายหนบางทีส่งของมาเราไม่ได้สั่งเราก็ลืมเคยสั่งเยอะแยะอะแกะมาก็ไม่ได้มันรู้สึกว่าจะร่วมเกือบ 20,000คราวนี้ก็ไปเปิดเจอเฟซ
อ๋อ
ว่าใครที่ถูกลงทุนรับของไม่ตรงปกอะไรให้ add ไลน์เข้าไป
เรานี่นาใช่ไหมที่เขาพูดมานี่คือเราเจอมาหมดเลย
แล้วคุณจะได้เงินคืนใช่ใช่ ค่ะประมาณสอง
อย่าบอกนะว่าคุณป้าณัชพรก็ add ไลน์เข้าไป เลย
add ไลน์ค่ะก็
add ไลน์เข้าไปแล้วเจออะไรคะ
add ไลน์เขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวคุณติดต่อนี่นะทนายเดี๋ยวทนายเขาจะไอ้นี่แจ้งความก็ add เข้าไปทนายทนายก็มีบัตรให้ดูเขาก็ทำใบแจ้งความให้
อือ
เดี๋ยวอ่ะคุณโอนไปนี่ไซเบอร์
อ๋อ
DSI เออเนี่ยคุณ add ไปโอ้ยคุณเป็นไอ้นี่เหรอคะพวกผู้เสียหายเนี่ยมีหลายคนเลยเดี๋ยวยังไงผมจะให้เบอร์
อ๋อ
add ไลน์แล้วก็ทำแบบเราจะได้ปั่นหุ้นได้เงินคืนออกมานะครับเราก็ดีใจ
อ้าว add ไลน์แล้วมันกลับไปถึงเรื่องหุ้นได้ยังไงเขาเป็น
เขาบอก
DSI ไม่ใช่เหรอเขาเป็นตำรวจไซเบอร์ไม่ใช่เหรอ
เออ เขาจะให้ลงทุนในเศษหลักทรัพย์เศษสระเอสอเสือทอทง
แล้วคุณ
ถ้าภาษาอังกฤษก็ SET
SET ด้วย
ตลาดหลักทรัพย์
โอ้น่าเชื่อถือแล้วคุณป้าสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมคนเป็น
ค่ะ
DSI คนเป็นตำรวจมาชวนฉันลงทุนมันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เขาไม่ชวนลงทุนนี่เขาจะช่วยได้เงินคืนแต่
แล้วเขาจะมาช่วยให้เราได้เงินคืนด้วยการพาเราไป
ไปเนี่ย
ลงทุนใน
ไม่ไปปั่นในตลาดหลักทรัพย์แล้วได้คืนเนี่ยมีตั้งหลายคน
แล้วทำไมเขาไม่ช่วยเราด้วยการไปเอาเงินจาก คนที่เราโอนเงินไปให้ล่ะ
ไม่เราจะต้องไม่บอกใครว่าเป็นแบบนี้มันลงทุนแล้วมันจะได้คืนแน่นอนเนี่ยมีหลายคนก็เลยลงทุนก็ช่วยกันไป
นี่คือลักษณะการพูดของเขาเพื่อโน้มน้าวใจเรานะฮะตอนนั้นป้าณัชพรเชื่อไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เชื่อ
ทำไมถึงเชื่อ
<chuckles> ก็อยากได้เงินคืนเออช่างมันเนาะก็เลย add ไลน์เข้าไปเสร็จบอกไหนเดี๋ยวคุณถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็ถ่ายอะไรนะเบอร์บัญชีแล้วจะได้รับเงินอ๋อถ่ายสิคะ
แล้วป้าถ่ายให้เขาไหมคะ
ถ่ายโชว์ <chuckles> บ้าเลย
โอเค เอาถ่ายสิคะแล้วเดี๋ยวก่อนเขาชวนลงทุนไปเท่าไหร่คุณป้า
ถ่ายเลย ยังค่ะพอถ่ายเรียบร้อยเดี๋ยวคุณได้อันนี้เดี๋ยวคุณ
ยังด้วย
add ไลน์เข้ามานะ21,100คุณโอนเงินเท่านี้ก่อนมันจะต้องเสียแบบเหมือนกับเสียอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเสียภาษีเสียอะไรอ่ะเสีย
ป้าทำไหมคะ
อ่ะโอ ทำค่ะ พอโอนเนี่ยโอ้ยคุณยังยืนยันตัวตนไม่เสร็จเดี๋ยวคุณก็โอนอีกเอ๊ะ
โอนเพิ่มอีก
ถ้า
จาก 20,000 ประมาณ 20,000 รอบแรกแล้วโอนเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ
21,000 20,000 ก็ 20,000 20,000
ทีละ 20,000
หนักๆเข้า50,000
เดี๋ยวก่อนแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอนไปประมาณกี่ครั้งคะคุณป้า
โอ้ยนับไม่ถ้วนไง
แล้วเป็นยอดเงินรวมทั้งหมดที่โอนให้เขากี่ครั้ง
200,000เกือบ300,000
เกือบ 300,000
อ่ะ
บัญชีเดิมไหมฮะ
มันคนละบัญชีมีหลายคน
แล้วสงสัยไหมเอ๊ะทำไมหนูไม่ให้ป้าโอนไปบัญชีเดิมเลยอ่ะทำไมให้ป้าโอน
ก็เขาบอกว่าลูกค้ารีบทำนะครับอย่างโน้นอย่างนี้เขาพูดเพราะ
แล้วบัญชีเป็นบัญชีของตลาดหลักทรัพย์ไหมเป็นบัญชีบริษัทไหมหรือบัญชีบุคคล
บัญชีคน บัญชีบุคคล
แล้วป้าไม่ถามเอาทำไมให้ป้าโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลล่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวก็ได้แล้วครับเนี่ยคุณจะได้เท่านั้นเท่านี้เขามี
เขาเอาตัวเงินมาพูดล่อตลอดเวลาที่เรามีข้อสงสัย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ป้าเลยสูญเงินไปประมาณเกือบ 300,000 บาท
ใช่ใช่
แล้วมารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าหลอกเรานี่นา
ละ มารู้ตัว มันไม่มีแล้วไงคราวนี้พอเสร็จเอะใจธนาคารกสิกรอายัดบัญชีว่าอายัดอะไรตอนนี้เหลือแค่1,000 กว่าบาทมาอายัดให้ไปแจ้งธนาคารก็เลยไปวันนั้นเป็นวันเสาร์ที่12 เมษา ก็เลยไปแจ้งธนาคารเขาบอกว่าคุณป้าโดนหลอกแล้วก็แจ้งไซเบอร์แจ้งกรุงไทยแจ้งกสิกร กรุงไทยกรุงเทพหมด
แจ้งครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วก็
แล้วไปให้ปากคำตำรวจที่โรงพัก
วันอาทิตย์ยังนะคะยังไม่จบนะก่อนที่จะไปแจ้งเนี่ยเอาสร้อยไปจำนำก่อน
หรือยังคะ เอาสร้อยคอทองคำไปจำนำอีก
2 บาททั้งคอทั้งข้อมือได้เงินมาเกือบ80,000ก็โอนไป
ให้เขาอีกแล้วทำไมต้องโอนไปเพิ่มในเมื่อเราก็รู้แล้วว่าโดนหลอก
ไม่ยังไม่โดนตอนนั้นยังไม่รู้โอนไปนั่นแหละหมดแล้วเรียบร้อย290,000อ่ะเพราะเงินมันมีแค่ประมาณ250,000กว่าบาท นั่นแหละก็เหลือเงินอยู่
ไม่ใช่แค่เงินในบัญชีนะท่านผู้ชมแม้แต่ทองในคอก็ถอดไปขายเอามาลงทุนในข้อมือด้วย
ข้อมือด้วย แหวนเพชรอีกวงหนึ่ง80,000กว่า
ยิ่งพูดยิ่งทำให้ดิฉันเสียดายแทนนะคุณป้าคะโอ้โหเยอะเลย
โหเสียดายสิคะแทบจะฆ่าตัวตายพอเสร็จรวมเบ็ดเสร็จถึงได้รู้ถูกหลอกก็เลยแจ้งความก็ไปแบงก์ไงไปแบงก์เสร็จได้แบงก์กสิกรแบงก์เดียวมันเย็นแล้ว 5 โมง
ค่ะ
วันอาทิตย์ก็ไปแจ้งที่สน.สายไหม
อ๋อ
ก็ได้ใบมาเรียบร้อยเขาก็บอกไปธนาคารพอดีมันติดช่วงสงกรานต์ก็เลยไม่ได้ไป
แล้วตำรวจก็ไปเรียกเจ้าของบัญชีมาพูดคุยมาสอบปากคำหรืออย่างพวกบัญชีมาพวกนั้น
ไม่ ก็ไม่เห็นแกบอกแกก็ไม่ได้ทำอะไรจนพฤษภา เศษกับ DSI อ่ะ ไลน์เข้ามาอีกบอกว่าถ้าคุณอยากได้เงินคืนใน600,000 กว่าเลยนะคุณโอนอีก50,000ได้แน่นอนวันที่9 พฤษภาอีกเดือน
เดี๋ยวก่อน นี่ ตอนที่เราโดนเขาหลอกวันแรกคือ
12 เมษา
12 เมษาหมดเงินไปเกือบ 300,000 บาทเดือนพฤษภากลับมาหลอกเราอีกแล้วป้าเชื่อไหม
ใช่ใช่ วันที่ 9 เชื่อ ก็ไอ้เงินที่เหลือจากไอ้จำนำเหลืออยู่ 3-4 หมื่น
ป้าครับปุ๊กถามนิดเดียว
โง่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> อยากได้ไง
ป้าใจดีป้าอยากได้เงินคืน
อยากได้เงินคืน
แต่ป้าก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่น่าจะเป็นตัวจริง
ก็คิดว่าเฮ้ยแน่น่ะได้น่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอนไปเขาเดียนายเขาช่วย20,000เขาบอกผมช่วยนะคะผมสงสาร
อ่ะ
ผู้เสียหาย
คำว่าช่วย 20,000 คือเขาโอนมาให้เราคืนเหรอคะ
เขาโอนไม่ใช่เขาโอนให้เข้านั่นน่ะให้เข้าหลักทรัพย์เศษ20,000
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาโอนจริงหรือโอนปลอม
เขาถ่ายสลิปมา
เราก็ไม่รู้ว่าสลิปจริงหรือสลิปปลอม
ตกลงเป็นสลิปปลอมพี่โอน
แต่รู้ทีหลัง
ป้าโอนไป30,000ก็รวม50,000ไอ้เศษบอกว่าผิดคุณยืนยันตัวตนผิดต้องโอนโอ้ยไม่มีตังค์แล้วพอดีเจ้านายทำงานอยู่ก็เลยหาเจ้านายปรึกษาเจ้านายขอโทรศัพท์ไปดูขอไอ้ใบเจ้า
สลิป
เป็นออกมาสลิปเป็นการ์ตูนมิกกี้เมาส์แปะของปลอม
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยเจ้านายบอกไม่ให้เงินไม่ให้
ที่ ต้องขอบคุณเจ้านายนะไม่งั้นหมดยิ่งกว่านี้
ก็เลย ถ้าโดนไม่รู้จะเอาตรงไหนไปแล้ว
เราให้คุณป้าณัชพรเล่าตรงนี้เพื่อให้ทุกคนนึกเหตุการณ์ออกเลยว่าถ้ามีใครมาพูดลักษณะประโยคอย่างนี้เรื่องราวอย่างนี้น่าจะหลอกแน่นอนถามท่านรองผู้กำกับประวิตร
ไม่จริง
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมีวิธีการไหนไม่ให้โดนหลอกได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย พี่ปุ๊กก็น่าจะถามเคสลักษณะแบบนี้มาเยอะนะ
ค่ะ
หลอกสแกมเมอร์ pattern ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ step มันเป็นแบบนี้ตลอด
ค่ะ
หน่วยงานหลักๆที่เป็นมีชื่อเสียงนะครับเช่นตลาดหลักทรัพย์เสร็จที่ท่านเรียกนะครับ
ค่ะค่ะ SET
เศษ
จริงๆแล้วเซ็ตนะฮะเซ็ตนะฮะตลาดหลักทรัพย์
SET อ่ะ
ค่ะ
DSI นะครับตำรวจเองก็โดนแอบอ้าง
อ่ะ
ตำรวจไซเบอร์
ไซเบอร์
ตำรวจเราก็เลยโดนแอบอ้างเหมือนกัน
ด้วย ใช่
ก็เป็น story pattern เดิมตลอดแล้วก็ยังใช้ได้แบบเดิมตลอดแม้จะออกข่าว เยอะแยะมากมายนะครับผมว่า
ใช่
ผู้สื่อข่าวทุกช่องทุกแขนงเนี่ยออกข่าวลักษณะนี้แต่ทำไม ไปไม่ถึงคนไทย
หลงเชื่อ
ทำไมคนไทยทุกคนไม่รู้อันนี้ต้องกลับมาดูคราวนั้น ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับ ทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาประกาศเลยวุ่นวายเลยนะครับตอนนี้ว่าเราต้องทำสงครามกับพวกสแกมเมอร์แล้ว
ค่ะ
นะครับเราต้องเอาจริงเอาจังนะครับทั้งจับมือกับประเทศอื่นๆที่จริงๆแล้วเขาโดนกันทั่วโลกนะครับเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยคราวนี้เราทำไงครับ
ค่ะใช่
เรานอกจากการปราบปรามแล้วเรามาเน้นป้องกันด้วย
ค่ะ
ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับโดยกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็ คิดค้นนวัตกรรมครับเป็นแอปพลิเคชัน Cyber Check อย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้นะครับตลาดหลักทรัพย์นะครับ DSI ช่องทางการติดต่อของเขาถ้าตรวจสอบไม่พบบนแอป CyberCheck ทั้งเพจ Facebook ทั้ง LINE นะครับถ้าตรวจสอบไม่พบบนแอป CyberCheck ปลอมหมดครับเพราะเขามาลงทะเบียนกับเราแล้ว
ค่ะ
เพจตำรวจเหมือนกันครับใครอ้างเป็นตำรวจ Facebook เงี้ยครับไปถ่าย Facebook เจอว่าเฮ้ยเขาเป็นตำรวจลองตรวจสอบบนแอป CyberCheck ครับถ้าไม่พบนะครับปลอมหมดครับ
ค่ะ
หลักการง่ายๆแค่นี้เอง
เดี๋ยว
อันนี้คือใช้แอปพลิเคชันที่ทางตำรวจไซเบอร์คิดค้นเข้ามาด้วยนะฮะกับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็นนะว่าโอกาสที่จะได้เงินคืนเนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็มีได้เงินคืนเหมือนกันนะแต่มีข้อแม้ว่ายังไงฮะ
ใช่ ก็ คือจริงๆได้เงินคืนเนี่ยก็มีโอกาสเยอะขึ้นนะครับเพราะเราตั้งศูนย์ขึ้นมาใหม่คือ
ค่ะ
ตั้งศูนย์ขึ้นมาเนี่ยร่วมกันกับทั้งทุกภาคส่วนเลยนะครับทั้งธนาคารทั้งอะไรมาช่วยกันนะครับอายัดบัญชีได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็บล็อกบัญชีต้นทางได้เร็วขึ้นฉะนั้นจะทำให้การความเสียหายเนี่ยลดลงนะครับอย่างคุณป้าอย่างเงี้ยสมมติถ้าเห็นว่ามีการโอนออกเงินออกผิดปกตินะครับธนาคารมีสิทธิ์ระงับบัญชีต้นทางก่อนนะครับรวมถึงปลายทางด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
นี่ถ้าเกิดธนาคารไม่อายัดบัญชีป้าได้เหลือ10 บาทเหมือนคุณครูเมื่อกี้นี้เลยแต่ตอนนี้เหลืออยู่1,000 เดียวใช่ไหมป้า
พันกว่าบาทพอดีทำงาน
นี่แหละ 1,000 กว่าบาทนะฉะนั้นในกรณีนี้นะฮะก็ต้องติดตามคดีความกับทางสน.สายไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะร้อยเวรดูแลคุณป้าชื่อท่านร้อยเวรอะไรคะจำได้ไหม
พันตำรวจโทคุณุไม่ใช่ร้อยตำรวจโท วรินทร์คุณุรัตน์
ฝากท่านร้อยตำรวจโทวรินทร์ด้วยช่วยด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
สงสารคุณป้าคุณป้าอยากจะฝากเตือนนะพี่น้องประชาชนหรือโดยเฉพาะเพื่อนๆนะวัยผู้ใหญ่อย่างเรายังไงบ้างคะคุณป้าขา
ก็อยากฝากว่ามันไม่มีจริง ถูกหลอกค่ะนะ เสียใจจริงๆใหม่ๆทำใจไม่ได้เลย
ตอนนี้เขายังชั่วแล้ว
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะ
นี่ถ้าเกิดมีเพจขึ้นมาใหม่บอกว่าบริการทวงเงิน
มีค่ะ มีอ๋อมีอีกนะ
แล้วป้าเชื่อไหม
แต่ว่าไม่เชื่อแล้วมันเข้ามาหาป้าประจำเลย
เขาบอกลงทุน10,000ได้100,000นะ
อ๋อไม่เชื่อแล้วค่ะ
แล้วเขาใส่รูปปุ๊กไปด้วยบอกว่าคุณอนุมาก็เคยมาทำด้วยแล้วได้จริง
เหรอ
ป้าจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อแล้วค่ะมันก็ เมื่อกี้คุณตำรวจมาถามจริงเอาไปอะไรไป add ไลน์บอกตำรวจจริงเปล่าพี่กลัวเดี๋ยวนี้พี่กลัวหมดเลยกลัวแบบ
<laughs> ก็ เมื่อกี้มีโอกาสได้โหลดแอป
อันนี้ตำรวจจริง
CyberCheck ให้นะครับก็เลย test ให้ดูเลยว่า
ที่ทำให้แล้ว ก็บอกใช่
ผลมันจะเป็นยังไง
บอก
คือแอป CyberCheck มันตรวจสอบได้หลายอย่างนะครับทั้งเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรศัพท์เลขบัญชีธนาคารนะครับ
เลขบัญชีด้วยไหม
ทำ
SMS เพจ Facebook Line TikTok แล้วก็เว็บไซต์ฉะนั้นมันนี่คือช่องทางหลักๆที่มิจฉาชีพใช้หลอกคนไทยและคนดีๆก็ใช้กันจริงไหมฮะ
บอกพี่ยัง ทำไม่เป็น
ทางรายการเนี่ยก็ใช้เหมือนกันทั้งเพจทั้งอะไร
ค่ะใช่ใช่เราก็ใช้ตรวจสอบ
ลงทะเบียนกับเรา ลงทะเบียนกับแอป CyberCheck แล้วด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับก็สามารถเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนในการใช้งานได้
ใช่ค่ะแอป CyberCheck นี้มีประโยชน์มากๆนะท่านผู้ชมบางครั้งมีพี่น้องประชาชนโทรศัพท์มาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์มาถามว่าเนี่ยเรื่องเป็นอย่างนี้โอนเงินเข้าบัญชีนี้ได้ไหมเราบอกพี่เอาเลขบัญชีมาก่อนเราก็เข้าไปเช็ค
นะครับ
ในแอปพลิเคชันนี้แล้วเราก็บอกว่าอย่านะครับพี่แบ็คลิสต์นะฮะเป็นของพวก
อืม
ครับ
มิจฉาชีพฉะนั้นวันนี้ที่เรามาพูดคุยก็คือเพื่อที่จะตอกย้ำเตือนพี่น้องประชาชนเผื่อเผลอไปเชื่อเขาเข้ามานะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณป้าณัชพรมากๆเลยที่มาเตือนภัยแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันประสานกับร้อยตำรวจโทวรินทร์กันอีกครั้งหนึ่งเป็นระยะระยะนะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านรองผู้กำกับประวิทย์ด้วย
ค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับครับ
นะที่มาเตือนภัยขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะเราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องนะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชานะฮะเราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรสักครู่ติดตามกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ